ฮาลาลเนี่ยพูดไม่จบสักทีหนึ่งนะคะ ตอนที่สองก็มีเรื่องขัดขวางเพราะแบตเตอรี่หมด วันนี้ขอต่อตอนที่สาม ขอฝากไปถึงรัฐบาล การที่รัฐบาลนำตัวเองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาฮาลาล ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของส่วนรวม การที่รัฐบาลนำตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการภารกิจด้านศาสนาของศาสนาใดศาสนาศาสนาหนึ่งเป็นพิเศษนั้น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างศูนย์ฮาลาล ตามชายแดนใต้ตามจังหวัดภาคใต้หลายร้อยล้านบาทนั้นนะคะ ทั้งภูเก็ต ทั้งสตูล ทั้งพัทลุง ภูเก็ตนั้นน่ะ ดิฉันได้ร้องสอบปปช.ไปแล้วนะคะ ต่อไปก็คงต้องร้องสอบสตง.คือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ส่วนตรังนั้นมีคนร้องไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรังก็มีคำสั่ง ให้ชดเชยเงิน แก่หลวง ทีนี้มีงบประมาณของปีหกเจ็ดของปีหกเจ็ดนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สร้างศูนย์ฮาลาล จังหวัดพัทลุง และจังหวัดสตูล รวมแล้วประมาณที่ละสองร้อยกว่าล้านบาท เราคงจะต้องช่วยกันตรวจสอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปปช.หรือสตง.การกระทำของรัฐบาลที่ไม่เป็นไปเพื่อความผาสุกของคนส่วนรวมของประเทศนั้นน่ะ ถือว่าท่านละเมิดต่อมาตราสามตามรัฐธรรมนูญ งบประมาณแผ่นดินมีไว้เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งแผ่นดิน มีไว้เพื่อดูแลสวัสดิภาพของคนทั้งแผ่นดิน ไม่ได้มีไว้เพื่อดูแลประชาชนอิสลามอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นงบประมาณมหาศาลที่ผันไปใช้ที่ผันไปอยู่กับมุสลิมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการกิน วัฒนธรรมการแต่งกาย การศาสนา การปฏิบัติตามศาสนกิจ ทั้งหลายแหล่เหล่านั้นน่ะล้วนทำลายรากเหง้าของเผ่าพันธุ์ไทย เป็นจุดทำลายรากเหง้าของเผ่าพันธุ์ไทย กลับมาเรื่องฮาลาลนะคะ ประเทศต่างๆที่เป็นเสรีนิยม อย่างเช่นอเมริกานั้น รัฐบาลก็ไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยว ไม่ได้เข้ามาดูแลจัดการ ไม่ได้นำงบประมาณภาษีแผ่นดิน มาใช้เพื่อการศาสนาแต่อย่างใด แต่รัฐบาลอเมริกาเปิดเสรีให้กับองค์กรเอกชนต่างๆ บริษัทเอกชนต่างๆ ก็เหมือนกับ เอช เอ ซี ซี พี หรือว่า จี เอ็ม พี พวกนี้นะคะ มันเป็นเรื่องเอกชน มันไม่ใช่เรื่องที่ภาครัฐจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว หรือเสนอหน้าเข้าไป เพราะว่าประชาชนทุกคนเนี่ย ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม ไม่ต้องมาอ้างว่ามีรายได้มหาศาล อันนั้นเป็นเรื่องลมๆแล้งๆ ประชากรมุสลิม สองพัน ล้านคนทั่วโลกนั้นน่ะ เขาซื้อฮาลาลในประเทศเขา เขาไม่แบ่งผลประโยชน์เหล่านี้ให้กับต่างประเทศหรอก โดยเฉพาะประเทศที่มีชนส่วนน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พะเยออยากทำตามช้าง ตัวเองเป็นแค่นกกระจอกตัวหนึ่ง แต่อยากทำตัวเป็นช้าง ทำตัวพะเยออยากจะเป็นหนึ่งในโลก อันนั้นน่ะใช้เหตุและผลคิดนะคะ อย่าเพ้อเจ้อตามคนพวกนี้ สิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็คือ ในเมื่อตัวเองประกาศบอกว่าเป็น ประชาธิปไตย เป็นเสรีนิยม เพราะฉะนั้นไม่ควรจะผูกขาด ให้รายได้ตรงนี้แก่กรรมการกลางอิสลามแต่เพียงผู้เดียว ควรจะเปิดเสรีให้บริษัทเอกชนที่เป็นมุสลิมทั่วประเทศเนี่ย เขามาแข่งขัน รับติดตามฮาลาลและดูแลลูกค้าของเขา ส่วนเขาจะส่งออกไม่ส่งออกเรื่องของเขา ส่วนบริษัทผู้ประกอบการอยากจะติดกับใครก็เรื่องของเขา แต่รัฐบาลไม่ต้องไปยุ่ง มันไม่ใช่เรื่องที่รัฐบาลต้องไปยุ่ง เพราะฉะนั้นการเสนอตั้งกรมฮาลาลนั้นน่ะ ยังไงประชาชนคนไทยก็ต้องต่อต้าน ต่อต้านจนถึงที่สุดด้วย เพราะนี่ประเทศไทยคือเมืองพุทธ เรามีรากเหง้าจารีตประเพณีวัฒนธรรมมาจากพุทธศาสนา เรามีวัดวาอาราม เป็นที่ยึดมั่น เรามีพระสงฆ์เป็นผู้นำทางสังคมในด้านจิตวิญญาณ และด้านสังคมสงเคราะห์ ถึงแม้เราจะมีกรมสังคมสงเคราะห์อะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายแล้วผู้ที่ดูแลสังคมก็คือพระสงฆ์ ก็คือพระพุทธศาสนา ไม่ต้องบอกว่าพุทธศาสนาเป็นคนไทยเหรอ ก็พุทธศาสนาเนี่ยเป็นคนสร้างประเทศไทย สังคมพุทธศาสนาเนี่ยทำให้สังคมไทยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทำให้ทุกศาสนาเนี่ยทำให้ทุกศาสนาอยู่ในสังคมไทยได้อย่างสงบ ร่มเย็นเป็นสุขมาเป็นพันปี เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาตั้งแง่ ไอ้พวกที่อพยพมาช่วงหลังๆเนี่ย อยากเป็นใหญ่เหลือเกิน อยากเป็นใหญ่ไม่ดูสถานะตนเอง ไม่ดูหน้าตนเอง ไม่ดูเงาตนเอง เราไม่ได้รังเกียจใครเลยนะ เราให้เกียรติทุกคน เราให้เสรีภาพกับทุกๆคน แต่ไอ้คนที่รับเสรีภาพจากเราเนี่ยกำลังนั่งขยมบนหัวเราอยู่ ดิฉันฝากไปถึงรัฐบาลเท่านี้ค่ะ ถอนตัวออกจากฮาลาล ปล่อยให้เอกชนเขาแข่งขันกันตามระบอบเสรีประชาธิปไตย แล้วก็คอยดูอยู่ห่างๆ เหมือนกับเป็นธุรกิจเอกชนประเภทหนึ่งเท่านั้น ก็พอ ยังมีเวลานะคะ ขอพูดเรื่องฮัจญ์ พรบฮัจญ์ฉบับที่หนึ่ง สอง สาม สี่นั้น หนึ่งนี่ก็คือตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เพื่อจะดูแลมุสลิม ดูแลอำนวยความสะดวกให้มุสลิมไปฮัจญ์ฉบับที่สองตั้งหัวหน้าทัวร์ไปฮัจญ์หัวหน้าคณะฮัจญ์นี่แหละ ฉบับที่สามย้ายจากกรมการศาสนาไปอยู่กรมการปกครอง เพื่อที่จะได้มีอำนาจในการในฝ่ายปกครองมากขึ้น ฉบับที่สี่เนี่ย เอานายกรัฐมนตรีมาเป็นผู้รับใช้ ก่อนที่จะพูดถึงรายละเอียดในคลิปต่อไป ขออนุญาตพูดถึง การใช้การใช้จ่ายเงินงบประมาณเพื่อการประกอบพิธีฮัจญ์ คนไทยหลายๆคนยังเข้าใจผิด ยังเข้าใจผิดนะคะ บอกว่าคนที่ไปฮัจญ์เนี่ย เอาเงินภาษีไป ไม่ใช่ค่ะ คนที่ไปฮัจญ์เนี่ยเขาจ่ายเงินของเขาเอง เขาจ่ายเงินจากการเก็บเก็บออมรอมริบของเขามาทั้งชีวิต แต่ส่วนที่ดิฉันพูดถึงที่ว่าเบียดเบียนสังคมส่วนรวมนั้นน่ะ คือเบียดเบียนในการเอาข้าราชการของคนไทยทั้งประเทศ ข้าราชการทั้ง สิบสี่ กระทรวงนั้นน่ะรับเงินเดือนจากภาษีประชาชน จากภาษีจากคนทุกศาสนา ซึ่งศาสนาส่วนใหญ่ก็คือศาสนาพุทธที่มีถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พรบเหล่านี้เนี่ยพรบฮัจญ์เหล่านี้เนี่ย เบียดบังเบียดเบียนงบประมาณแผ่นดิน เบียดเบียนข้าราชการที่เป็นคนส่วนรวมที่จะต้องมาทำงานเพื่อรับใช้คนทั้งแผ่นดินคนทุกศาสนานั้น กลับนำข้าราชการเหล่านี้เนี่ยเอาไปดูแลรับใช้มุสลิมเป็นการเฉพาะ รับใช้ยังไง ก็เวลาไปขอพาสปอร์ตไปขอวีซ่าไปลงทะเบียนจองฮัจญ์จองอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย ไปจองกับเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง ซึ่งโดยปกติทั่วๆไปจะต้องไปจองกับใครจองต้องไปจองกับบริษัททัวร์เพราะคุณจะเดินทางไปต่างประเทศ คุณมีหัวหน้าทัวร์หัวหน้าทัวร์เนี่ย มันก็ต้องควรเป็นหน้าที่ของคนที่ บริษัททัวร์เช่นกันแต่นี่ตั้ง ผู้นำศาสนามาเป็นผู้นำฮัจญ์ แล้วก็รับสิทธิประโยชน์จากภาษีประชาชน ทุกย่างก้าวทุกความคิดที่อิสลามคิดและทำนั้นเพื่อจะเบียดเบียนงบประมาณแผ่นดินเบียดเบียนภาษีประชาชนคนไทยเอาไปใช้เพื่อกิจส่วนตัวตนเองแทบทั้งนั้นเลย นะคะแม้กระทั่งการที่ไปฮัจญ์เนี่ยจะต้องมีข้าราชการของเรา ทุกกระทรวงเนี่ยตามไปคอยดูแลประคับประคองตั้งแต่สนามบินถ้าสนามบินต่างจังหวัดก็เอาผู้ว่ามารับใช้ถ้าสนามบินในกรุงเทพก็เอาข้าราชการกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยมาดูแลอำนวยความสะดวก ทั้งไปและกลับ แล้วขณะที่อยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ก็เอาข้าราชการเราไปรับใช้ ไปรับใช้เยี่ยงเป็น เยี่ยงเป็นวาระแห่งชาตินะคะ ฮัจญ์คือวาระแห่งชาติ การออกจากศีลอดเลี้ยงที่ทำเนียบก็เป็นวาระแห่งชาติ คนไทยจะต้องตื่นนะคะ อิสลามเนี่ยเบียดเบียนเอาเปรียบเรามาหลายสิบปี ยังไงก็ต้องลากลงมาให้อยู่ในสถานะเท่ากับคนไทยคนอื่นๆ เพราะตอนนี้เป็นอภิสิทธิชน เป็นอภิสิทธิชนที่อหังการและก็เหิมเกริมขึ้นทุกวัน คนไทยต้องเข้าใจนะ ถ้าจะพูดถึงประเด็นที่ฮัจญ์เนี่ย เขาเอาเงินเข้าไป แต่เขาเอาข้าราชการของเราไปใช้งานเยี่ยงทาส เขาเอาภาษีประชาชนของเราไปจ่ายค่าเครื่องบินให้ข้า